หนทางแห่งความสำเร็จในสไตล์เทพนิยาย การเริ่มต้นจากศูนย์เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นในเทพนิยายหรือในชีวิตจริง ตัวละครหลักที่มาจากความธรรมดา ยากจน หรือขาดโอกาสมักเป็นสัญลักษณ์ของคนที่มีความฝันและความมุ่งมั่น แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้มีพลังวิเศษ หรือทรัพย์สมบัติมากมาย พวกเขาก็มีคุณสมบัติสำคัญที่นำพาไปสู่ความสำเร็จ นั่นคือ หัวใจที่กล้าหาญและความมุ่งมั่น ในเทพนิยายตัวละครเหล่านี้มักจะไม่ยอมแพ้ต่อชะตากรรม แม้พวกเขาจะถูกล้อมรอบด้วยความยากลำบาก แต่ความศรัทธาในตนเอง และการไม่ยอมแพ้ทำให้พวกเขาก้าวผ่านปัญหา และค้นพบหนทางที่จะไปต่อ เช่นเดียวกับชีวิตของเราที่อาจเริ่มต้นจากจุดที่ไม่มีอะไร แต่ถ้าเรามีความมุ่งมั่นที่จะเดินตามความฝัน เราก็สามารถสร้างหนทางของตนเองได้ ตัวอย่างในชีวิตจริง เช่น นักธุรกิจหรือศิลปินที่เริ่มต้นจากการทำสิ่งเล็กๆ โดยไม่มีทรัพยากรหรือความช่วยเหลือมากนัก แต่พวกเขามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ และทำงานอย่างไม่ลดละจนประสบความสำเร็จในที่สุด ความสำเร็จไม่ได้มาจากสิ่งที่เรามีตั้งแต่แรก แต่มาจากการที่เรากล้าที่จะฝันและลงมือทำ ดังนั้นการเริ่มต้นจากศูนย์ไม่ใช่ข้อจำกัด แต่เป็นโอกาสที่จะสร้างเส้นทางใหม่ ที่จะทำให้เราเป็นฮีโร่ในเรื่องราวของตนเอง และบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ การพบปะกับผู้ช่วยหรือไกด์เป็นส่วนสำคัญของการเดินทางสู่ความสำเร็จ ในเทพนิยายฮีโร่มักจะได้พบกับผู้ช่วยที่มีบทบาทสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นครูราชที่คอยให้คำแนะนำ เพื่อนร่วมทางที่ซื่อสัตย์ หรือสิ่งมีชีวิตวิเศษที่มอบพลัง หรือคาถาพิเศษเพื่อช่วยเหลือในยามยากลำบาก การมีผู้ช่วยเหล่านี้ทำให้ฮีโร่สามารถผ่านอุปสรรค และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อเตรียมพร้อมสู่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่า ในชีวิตจริงผู้ช่วยหรือไกด์อาจมาในรูปแบบของพี่เลี้ยง โค้ชเพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่คนใกล้ชิดที่คอยสนับสนุน และให้คำปรึกษาในยามที่เราต้องการ พวกเขาคือคนที่มองเห็นศักยภาพในตัวเรา และช่วยชี้แนะแนวทางหรือให้มุมมองที่เราอาจมองข้ามไป เช่นเดียวกับในเทพนิยายที่ฮีโร่ไม่สามารถต่อสู้กับมังกรหรือปีศาจได้เพียงลำพัง เราเองก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เพียงคนเดียว การมีผู้ช่วยที่ดีเปรียบเสมือน การได้รับแรงผลักดันและความรู้จากผู้อื่น ตัวอย่างเช่น พี่เลี้ยงหรือโค้ช คือคนที่มีประสบการณ์มาก่อน และสามารถให้คำปรึกษาเรื่องการพัฒนาทักษะ หรือการจัดการอุปสรรคต่างๆ เพื่อนร่วมทาง คือคนที่คอยอยู่เคียงข้างในระหว่างทาง แบ่งปันความสุขและความทุกข์ ทำให้เส้นทางที่เดินไปไม่โดดเดี่ยว ครูผู้ให้คำแนะนำ คนที่ให้ความรู้หรือแนวคิดใหม่ๆ ที่ช่วยเปิดโลกทัศน์ และทำให้เราเข้าใจถึงสิ่งที่เรายังไม่เคยรู้ ผู้ช่วยเหล่านี้ทำให้การเดินทางสู่ความสำเร็จเป็นไปอย่างราบรื่นมากขึ้น และในบางครั้ง พวกเขายังช่วยสร้างแรงบันดาลใจในการฝ่าฟันอุปสรรค ทำให้เราเติบโตและก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง บทเรียนสำคัญคือการเปิดใจรับความช่วยเหลือจากผู้อื่น เราไม่จำเป็นต้องเดินทางตามลำพัง ความสำเร็จมักมาจากความร่วมมือและการเรียนรู้จากผู้ที่พร้อมจะอยู่ข้างเรา และช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้า การเผชิญกับอุปสรรคเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในเส้นทางสู่ความสำเร็จ ในเทพนิยายฮีโร่มักจะต้องต่อสู้กับศัตรูที่น่ากลัว เช่น มังกรปีศาจ หรือพลังชั่วร้าย ซึ่งมักเป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่พวกเขาต้องเอาชนะให้ได้ ก่อนจะบรรลุภารกิจสำคัญ อุปสรรคเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อหยุดยั้ง แต่เป็นบททดสอบที่ช่วยให้ฮีโร่ได้พัฒนาทักษะ ความกล้าหาญและความเข้มแข็งมากขึ้น ในชีวิตจริงเราเองก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ เช่นกัน ซึ่งอาจมาในรูปแบบของความล้มเหลว ความท้อแท้ปัญหาทางการงาน หรือแม้กระทั่งความยากลำบากทางจิตใจ สิ่งเหล่านี้เปรียบได้กับมังกรในชีวิตของเรา อุปสรรคเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อหยุดเรา แต่เป็นบททดสอบที่ท้าทายให้เราเติบโตและพัฒนาตนเอง ตัวอย่างของอุปสรรคที่พบในชีวิตจริง ความล้มเหลว หลายคนอาจเจอความล้มเหลวระหว่างทาง ซึ่งทำให้รู้สึกท้อแท้และหมดกำลังใจ เช่นการไม่ได้งานที่หวังไว้หรือธุรกิจที่ล้มเหลว แต่แท้จริงแล้วความล้มเหลวเหล่านี้เป็นการเรียนรู้ที่มีค่าที่สุด เพราะมันทำให้เราเห็นจุดอ่อนและนำไปสู่การปรับปรุงที่ดียิ่งขึ้น การขาดทรัพยากร บางครั้งการไม่มีสิ่งที่ต้องการ หรือขาดโอกาส เช่น เงินทุนความรู้หรือการสนับสนุน ก็เป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่แต่การแก้ไขปัญหานี้ อาจทำให้เราพบกับความคิดสร้างสรรค์ และพัฒนาทักษะในการแก้ปัญหาได้ดียิ่งขึ้น ความกลัวและความไม่มั่นใจ ในบางครั้งศัตรูที่ใหญ่ที่สุดอาจไม่ใช่สิ่งที่อยู่ภายนอก แต่คือความกลัวและความไม่มั่นใจในตัวเอง การต่อสู้กับความกลัวและการเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง จึงเป็นอุปสรรคที่ท้าทายมาก ความกดดันจากสังคม ความคาดหวังจากครอบครัว เพื่อนหรือสังคมรอบข้างอาจทำให้รู้สึกว่าต้องพิสูจน์ตนเองอย่างหนัก ความกดดันเหล่านี้อาจเป็นอุปสรรคที่ต้องเผชิญ แต่การฝึกใจให้เข้มแข็งและตั้งมั่นในเป้าหมายของตน จะช่วยให้เราผ่านพ้นไปได้ บทเรียนจากอุปสรรค เช่นเดียวกับฮีโร่ในนิทานที่ต้องเผชิญหน้ากับมังกร เราทุกคนก็ต้องเจอกับความท้าทายในรูปแบบต่างๆ ซึ่งอาจทำให้เรารู้สึกกลัวหรืออ่อนแอ แต่การเผชิญหน้าและเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ จะทำให้เราเติบโต แข็งแกร่งและก้าวไปสู่จุดหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม สิ่งสำคัญคือการไม่ยอมแพ้ การที่ฮีโร่สามารถเอาชนะศัตรูได้มาจากความมุ่งมั่น และไม่ล้มเลิก ไม่ว่าอุปสรรคจะดูใหญ่แค่ไหนฮีโร่รู้ดีว่าความสำเร็จรออยู่ที่ปลายทาง ซึ่งก็เหมือนกับเราที่ต้องเชื่อในตนเอง และไม่ยอมให้ความท้าทายหยุดเรา รางวัลสุดท้ายในเทพนิยาย คือสิ่งที่ฮีโร่ได้รับหลังจากที่พวกเขาได้ฝ่าฟันอุปสรรคใหญ่ และเอาชนะศัตรูที่น่ากลัว ไม่ว่าจะเป็นการได้รับอาณาจักร เจ้าหญิง หรือขุมทรัพย์อันยิ่งใหญ่ ซึ่งรางวัลเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นผลตอบแทนจากความกล้าหาญและความพยายาม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จที่ทำให้การเดินทางทั้งหมดนั้นคุ้มค่า ในชีวิตจริงรางวัลสุดท้ายอาจหมายถึงการบรรลุเป้าหมายในชีวิต เช่น การสำเร็จการศึกษาการได้งานในฝัน การสร้างธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ หรือแม้กระทั่งการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต ซึ่งเหมือนกับการได้รับอาณาจักรที่เราทุ่มเทสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง ความสำเร็จส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะปัญหาส่วนตัว เช่นการพัฒนาตนเอง ทั้งด้านจิตใจและร่างกาย ความสงบสุขภายในหรือการมีความสุขในชีวิตที่เราเลือก สิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือน เจ้าหญิง ในเทพนิยาย ที่เป็นรางวัลแห่งความสุขที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืน การได้รับการยอมรับ ในบางครั้ง การได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง หรือสังคม การได้รับความเคารพ หรือชื่นชมจากผู้อื่น ก็เปรียบได้กับ ขุมทรัพย์ ที่เป็นเครื่องหมายของความสำเร็จ ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าการเดินทางและความทุ่มเทที่ผ่านมาไม่ได้สูญเปล่า ความพึงพอใจในตนเอง รางวัลสุดท้ายอาจไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้เสมอไป แต่เป็นความรู้สึกพอใจในตนเองที่เกิดขึ้นเมื่อเราตระหนักว่าเราได้พยายามอย่างดีที่สุด และก้าวผ่านทุกสิ่งที่เคยยากลำบากมาได้ ความพึงพอใจนี้เป็นรางวัลที่มีค่ามากที่สุด เพราะมันทำให้เรารู้สึกเติมเต็ม และเป็นสุขกับชีวิต ความหมายของรางวัลในชีวิตจริง รางวัลสุดท้ายในชีวิตจริงไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน มันมาจากการต่อสู้ความพยายาม และการไม่ยอมแพ้ในเส้นทางที่เราเลือกเดิน แม้ว่าการได้รับรางวัลจะเป็นจุดจบที่งดงาม แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคือ ประสบการณ์และการเติบโตที่เราได้รับจากการเดินทางสู่ความสำเร็จนั้น บทเรียนสำคัญ รางวัลคือผลสะท้อนของความพยายาม รางวัลที่ได้รับไม่ใช่แค่สิ่งที่เราไขว่คว้า แต่คือผลลัพธ์ที่เกิดจากการทุ่มเท ทำงานอย่างหนัก และผ่านอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่การเดินทางสำคัญพอๆกับรางวัล ในบางครั้งการได้เรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์ที่เจอระหว่างทาง ก็เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน ฮีโร่ในเทพนิยาย อาจได้ขุมทรัพย์ แต่พวกเขายังได้ความเข้มแข็ง ความรู้ และความมั่นใจในตัวเอง ซึ่งเปรียบได้กับความสำเร็จภายในที่ยิ่งใหญ่กว่า ในที่สุดรางวัลสุดท้ายไม่ใช่แค่การได้ครอบครองสิ่งที่ใฝ่ฝัน แต่คือการได้รู้ว่าเราสามารถเอาชนะความกลัวและอุปสรรคต่างๆ เพื่อก้าวไปสู่จุดที่เราภาคภูมิใจได้อย่างเต็มที่